เดี๋ยวทีวันนี้ไหน นี่มาแล้ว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 
อะไรมาเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ลุงเอกค่ะลุงเอก
สวัสดีครับ
ตายเหมือนพ่อจริงเลยว่ะ เหมือนพ่อเลยสวัสดีสวัสดีแม่ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก้มหัว
ยิ้มเปื่อยเปื่อย
สวัสดีค่ะ
คือยิ้มเปื่อยเปื่อยนะ
ใครอ่ะยืนมาน้าเอ็มสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีน้าเอ็ม
เจ๊กกิ๊กกะกิ๊กกึกกิ๊กกึก
แน่
เออเต้นเซ่ เอออะไร
แต่มือ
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 แต่มืออ่ะแต่มือ
แต่มือ
แต่มือ เย้
แต่มือแม่แต่มือแม่
ขอมือ ขอมือแล้วก็ได้กินขนม
โอ้ยวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยมาต้อนรับเหรอลูก
ที่แสบรู้เช้า
ดูนะใครอ่ะเสื้อขาวอ่ะอ๋อสวัสดีพ่อก่อนสวัสดีพ่อก่อนลูก สวัสดีพ่อก่อนสวัสดี
ตัวสวยจังเลย
ไหนยังไม่เห็นแตะมือเลย ยังไม่เห็นแตะมือเลย
พ่อหน่อยขอมือพ่อ จับมือพ่อจับมือพ่อ
พ่อมาแล้ว
ยืนเต้นหน่อยกำละกะแบละกะกำกำ
อะไรเนี่ยลูก
แน่
ฮะ หืม
ยีนาหมุนโชว์หน่อยหมุนหมุน หมุน เขินแล้วลูกโอ้โหม้วนมือใหญ่เลย
เออลำไทยเก๊กโชว์เลยเนี่ย
ยีนา happy ไหม ยีนา happy ไหม
มานั่งคอยมานั่งคอยหน้าประตูสองรอบแล้ว
โอ้ยตลาดคึกคักมากเลยแม่วันนี้ ยูนาใครเนี่ยใครเนี่ย ลุงเอก จำได้ไหมเหมือนวันนั้นไหมใช่คนเดียวกันเปล่า เรียกก่อนลุงเอก เรียกลุงเอกเร็ว
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
เอกกี้
แลบแลบลิ้นไหม
เอกกี้ เดี๋ยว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 
กำละกอแบ
ไหน ไหนหันหน้าไปทางนู้น
โชว์พุง
โอ้ยโชว์พุง
โชว์พุง
เหรอ
ไหน
เอาเป็นที่
อันนี้อ้วนใช่ไหม
แสดงว่าจำได้เหรอ
จำได้แล้ว
จำได้เหรอลูกจำลุงเอกได้ไหม
อ่ะเคาะเคาะไหนอ่ะ
เคาะประตูก่อนเข้าบ้านเคาะประตู
ไหน จะเข้าบ้านต้องทำยังไง
เคาะเคาะ ก๊อกก๊อกก๊อกก่อนก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกเปิดประตูก่อนลูก ก๊อกก่อนไม่มีใครได้ยินเสียงนั่นน่ะก๊อกก่อนก๊อกก๊อกก๊อกเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู ก๊อกอย่างนี้
หลับแล้ว
มันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
มันลิน
มาล้างล้างบ้านใหม่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เข้าบ้านไหม
ใครมา
มาใครมา
ยูนารายงานตัวใครมา เอาถอดรองเท้าเขามาบ้านถอดรองเท้า
สไลเดอร์
จิ้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบ
เอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ข้าวเช้ายังอ่ะ
ยังเลยค่ะ
ยังอ้าวเตรียมตัวกิน
เอาสไลเดอร์กันลูก หมดไหมพาย
เราก็
ดิ้นปรึ๊ดนี
เราก็ให้ยูนากินเสร็จเสร็จอาบน้ำอาบน้ำเป็นฟันให้
่ว้า เดี๋ยว
ก็มาแขวนอึอีก สุดท้ายอึ
นะอ้ว
จับไอ้ยาล้างก้น แล้วเพิ่งจะกินเนี่ย ยูนากินตั้งแต่เจ็ดโมง
ให้ไฟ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 
กองข้าว
ให้ไฟ
กองข้าวก็ฟักทองไม่กิน
อ่ะอีกทีที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินกินข้าวกับ
อ่ะ ตีมือตีมือโอเค
กินข้าวกับ ขนมเปี๊ยะ
ว่าไงลูกฮะ
กี่โมงก็เลยเกือบสิบโมงแล้ว
จิกจักจักจิกจิกจักจักจิกจิกจักจักจิกจิกจักจัก
เป็นโชว์เลยเป็นโชว์
เอกเอกก็ลาหลายวันเลยสิ
ครับหยุดหยุดครับหยุดหลายวันครับ
เนี่ยนะ ไอ้เจ้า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 
อันนี้อะไรครับอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ฮะ
มันเสือไง
ดีจ้าก่อน
อยู่ได้ยิ้มหวานให้ตาบดดูหน่อยดิ
อันนี้นี่ใส่
ให้คุณตาดูหน่อยดิ
ใส่ไปด้วย
ได้เวลาแปรงฟัน
เออเก่งเลย
โอ้ยปังมือก็คือหมูนี่แหละ
แปรงฟันได้
อ่ะลูก
แน่นอนจริงๆเลย
อ่ายิงฟันค่ะ
จริง
ยิงฟัน
โอ้ย
ปากเวอไหมลูก
นะปากเวอแล้ว ต้องทำอย่างนั้น
เอายิงฟันยิงฟัน อ่า โอ้โห เก่งมากเก่งมาก เนี่ยลุงอีกให้กำลังใจบอกว่ายูนาเก่งจังเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปกินไอติม อ่าแลบลิ้นแลบลิ้นอ่า แลบลิ้นก่อนแบก่อน
ฮะ
อ่ะแลบลิ้นก่อนลูกอ่ายูนาคนเก่งนะเนี่ย คนเก่งจังเลยอ่าแลบลิ้นก่อนแบ โอ้โหเก่งเก่งมากเห็นไหมเด็กดีต้องแปลงโอเค
โอ
มองวิดี้โอดิแลบลิ้นใส่วิดีโอดิแลบลิ้นใส่กล้องแล อืม อ่ะปะอ่ะปะ ดูดกินแต่น้ำในแปรงสีฟัน
นะ
อ่ะอ่ะปะอ่ะปะอ่า
อ้าปาก เสียงคือหนู
อาจจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอ่า
อ่ะกอดไว้
อ่ากอดไว้กอดไว้อ่ะ
ดีมาก
อืม อ่ะอ่ะปะ เดี๋ยวเย็นนี้เล่านิทานให้ฟังฟังปะเย็นนี้ฟังเรื่องอะไร เย็นนี้ฟังเรื่อง
เสือกับหมี
ราชสีห์กับหนูไหม สิงโตกับหนูเรียกสิงโตสิ สิงโต
เอามันคือตัด
ไลออน ไลออนสิงโต
โทรศัพท์ข่อยมันร้อนไหม
ยังไอโฟนขึ้นปัญหา นั่นไอโฟนมา
เออแปรงฟันได้เสยป่ะ
อ่ะ เก่งมากอืมนี่ไง
ปากเหวอวะลูก
ปากเหวอ โอเคเสร็จแล้วอ่ะ โชว์ลิ้นโชว์ลิ้นหน่อย
เยี่ยม
เหลือลิ้นน่ะไหนลิ้นแบก่อนแบ อ่ะแปรงลิ้นหน่อยฆ่าเชื้อโรคเชื้อโรคอยู่ในลิ้นเนี่ยหนอนไต่อยู่ในลิ้นเนี่ยเต็มเลย อ่ะอ่ะปากอ่ะปาก โอเคเสร็จเรียบร้อย ไหนยิงฟัน ยิงฟัน แต่ไปเล่นได้ อันน่ะ
แปรงแล้วนี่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  นี่แปรงเงี้ย
ไหนแปรงยังไงลูกแปรงฟันแปรงอ้าปาก
อ่ะแลบแลบแลบลิ้นออกมาดิ
อ้าปากด้วย
ฮะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยแลบลิ้นออกมาแล้ว
เหมือนเหมือนยูนาตอนแรกเราก็ให้ทีละช้อนแม่แม่ทีละน้อย ยูนาตอนแรกเราก็ให้น้อยเหมือนกันนะ ให้ทีละน้อยอะค่ะเริ่ม
แปรงลิ้นแปรงลิ้น
อ่าแปรงลิ้นอ่าอ่ะถูถูสิถู เอออ้าปากด้วยอ้าปากอ้าปากอ้าปากเออ
เออดีมาก
ถูถูถู ถูถู ถูถู
กล้วยก็ได้
ถู
เก่งเลย แปรงฟันก็เป็น
อืม
เออดีเว้ย
เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวข้างบนเนี่ยข้างบนอ่ะ
เสร็จเออ นะข้างบนนะข้างบนนะ
แบกข้างบนหน่อย
เออหงายขึ้นเออนั่นแหละ
อ่ะถูถูทีนี้ถูถู ถูยังไง
เออแปรงแปรงออกลิ้นลิ้นน่ะเออ เสร็จแล้วแหละ
อ่ะจุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำแล้วก็ไปแปรงอ่ะ
อ่ะจุ่มน้ำล้าง
อ่ะจุ่มน้ำอ่ะแล้วก็แปรง
ดีมาก ดูดกินน้ำ <laughs> ดูด
อ่ะ
ดูดกินขี้ฟันเนี่ย
อ่ะใส่ก่อนแปรงก่อน
ดีมาก เออ
ให้เก่งลุกขึ้น
เออ
ลุกขึ้นมาสบายเหรอลูก
ฮ่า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 
อ๋อนอนอาบแดดนี่นอน
เดี๋ยว
นอน
อาบแดด
สุดยอด
ด้วย
อาบแดดอาบแดดแดด
เลย
อาบแดดแล้วลูก
อาบแดดเอออาบแดด
ลองลุกสูสิ
เอ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
acting ก่อน acting ก่อน
หนึ่งสองสาม หนึ่งเอาถ่ายรูปสิทำท่าถ่ายรูปสิ
ตบมือตบมือ
หนึ่งสองสาม
เออ
เอาท่านี้เลยเหรอ
เอ้ ย
ให้ยอมลุกกันเหรอ
ไป
หนึ่งสองสามลุก
เร็ว
อ่ะลุกขึ้นเหมือนทหารสิ
ลุกลุก
ลุกขึ้นเลย ท่าไหนก็ท่านั้นเนาะ อ่ะลุกขึ้นแข็งแรง
แข็งแรงมา
แข็งแรงลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้นก่อนลูก ไปลุกขึ้นลุกขึ้นไหนลุกขึ้นยังไงทำสิ
ปล่อยเลย เก่ง
โอ้
ดึบดึบดึบ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ นี่
นี่แหละ โอ้หนึ่งสองสาม
อ่าลุกเองได้แล้วโอ้เก่ง
โอ้โห
เก่งเออต้องอย่างนี้
อ้าว แอคทายถ่ายรูปอีก
อ่ะมาเร็วเห็นไหม
นั่นน่ะ
ทำตาหวานทำตาหวาน
ทาตาหวาน
ทำตะบัด
โอ้โห
นี่
อันนี้นอนถ่ายเลยโอ้โห
มีแต่บาดมีแต่แผล
ทำท่าเลยว่ะ
หนึ่งสองสาม
จับลุก
ไม่งอแงครับดีมากเก่งมากเลย
โอ้ ยลุกขึ้นลุกขึ้นเอา
<laughs>
ไม่ชอบยอ
อ่ะเร็ว
งงอยู่ว่าคนเชียร์อะไรกัน เอาเลยนักกีฬาลุกขึ้น
นักกีฬาเร็ว คนเก่งสุดยอดเลยลูกสาวผู้พัน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ทอทหารอดทน
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนเตรียมเพลง
ลุกขึ้นแล้ว
ต่อ
ทำอะไรจะคานต่อ ทำอะไร
เอา
อ้าว
ตายแล้วจะเป็นจะถลอก
เดี๋ยวถลอกลูกเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เดี๋ยวจะถลอกแล้วเร็ว
ลุกขึ้น
ไหนดูสิมีแผลตรงไหน
ไหนลุกขึ้นยืนตรงสิเคารพธงชาติสิเอ
ไหนตรงไหน อ่า
เก่งมา
ไหนดูซิมีแผลตรงไหนบ้าง
ก เก่งมากเล
เก่งมากเลยไหน
ยนี่รางวัลคนเก่ง
ไหนลูกสาวผู้พัน
ไหนโชว์มือสิไหนเจ็บตรงไหนไหม
ไหน ไหน
ไหนมีรอยถลอกเห็นไหมไม่ม
นี่ไงีเอ
โอ้ ไม่เป็นไรถลอกนิดเดียว
บาดแผลนักรบบาดแผลนักรบจะมีบาดแผลได้ดูขาดิ
เดี๋ยวทายาให้
ดูขาดิ
ขามีไหมหัวเข่า
นิดนึง สุดยอดไหนดูดิไม่เจ็บหรอกแค่นี้
เหมือนแผลเดิมเลยอะคือแผลเก่าเนาะ
เออไปฮะก็ขูดดิ
นี่มันแผลเดิม
นี่ฮะก็ขูดนี่
แต่ว่าล้มอีก <laughs> ล้มแล้วล้มอีก
นี่ อะไร
ถ้าแผลใหม่มันต้องมี
เออ
เยอะ
ไล่แต่ใส่ยา
แน่นอนจริงๆ
ใส่ยาอาบน้ำใส่ยาให้
ข้าวกัน ไปกินข้าวเร็ว
มาแล้วลุกมา
อ่ะวางนี้นะ
ใครอยากกินข้าวยกมือขึ้น
ไปเดี๋ยวมา เอามา
ไปล้างมือกัน
มาแล้วแล้ว
เร็วๆไปล้างหน้าหน้า
เออก็ลุกขึ้นได้
ไปเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากแค่ลุกขึ้นได้ดีมากโอเค
ว้า
ไหนมาดูดิไหนมาดูดิเป็นยังไง
ไหนก็ร้องไห้ยังไงแง่ แง่แง่แง่ แง่แจำเพิดตุงตุง
เออ ดีมาก
นี่
จูดจูดอ่า
ไปต่อไปต่อ
เขียนเขียนไปแล้วก็กินไป
เอาถึงแล้วถึงแล้วเอา
อีกคำหนึ่งดีมากว้า
ไปต่อ
แน่นอนจริงๆ
ไปส่งนมต่อ อ้าวถึงแล้ว ถึงแล้ว เพิ่มพลัง เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน
อร่อยไหม อร่อยไหมแน่นอนจริงๆกินต่อ
อ้าวไปเขียนต่อ ไป อ้าวมาส่งนมอ้าวนมมาส่งแล้วนมมาส่งแล้ว นมมาส่งแล้ว
มับเขาให้
อือหือ
อ๋อไงอร่อยไหม
อร่อยจริงเอาอีกที
โอเคติดใจ
อือหือ
แน่นอนจริงๆโอ้โห
หวานมันเค็ม หอมมันหอมมัน เจืดน้ำจืด
ตีนี่ อืม ตีนี่ กิ้งกิ้ง กิ้ง ท่าฮิต
เอาเติมพลังเติมพลัง อืม
แต่ว่าน้องขอ standby
เต้นดิเต้นดิ
ซ้อมเบิ่งเด้อถ้าหากมันเพลอ
เต้น
งั้น
เต้นหน่อยเต้นโชว์หน่อย
เลิกกันกับเขา
อะไรอ่ะ
เรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อโอ้
นั่งทำไมเนี่ย
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา ลอ อยากเป็นผู้สาว
เต้นหน่อย
อ่ะดันพื้นเร็ว นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะหนึ่งสองสามดันพื้น
ยานเดยานบุญ
เย็บ
เจ้า ยานพักใจเรา คงคงบ่สมลาบไก่
อ่ะดันพื้นนี่ตรงนี้มานี้
ว่าน้อเจ้าว่าหากอายกว่าไผ
หนึ่ง อ่ะดันพื้นเอาหนึ่งสองสามหนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
ให้อายคิดฮอดนำ
อ่ะดันพื้นเร็ว อ่ะนี่อย่างเงี้ย นะ ทำไมไหลไปอย่างนั้น
เจ้า งามลาวัน
ดันพื้นดันพื้น
นางฟ้า ยานวาสนา บุสมคู่สวยงามคำ
อะไร อะไรคืออะไร
เจ้าเป็นหงส์ สูงส่งกว่าอายกาดำ มือใดปล่อยใจถลำยามเจ้าทำให้อายช้ำใจ ยานเด ยานอายเพมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เศรษฐี
อี
เงิน ทัง
ไหนอะไปไหนละ
นอนผานางจากไป
วู้ มือปีศาจ
อายเป็นคน
มือปีศาจ
ที่กินคือหัวไก่
มือปีศาจมือปีศาจอ้า
ยามเจ้า ไปตัดใบ
มือปีศาจ
ไว้แต่ปากลงดินรัก
สักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ
ก็เลยอยาก
อยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ว่าจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ เพราะเธออยากทำร้าย เอาไหนเอาไปลองอ่ะ
เชิญ
เดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสารอย่าหลงทัน ด้วยการวาจา เพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย
ร้องเพลงเหรอ
โอเคไง เธอเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน ด้วยการลาจา
นึกเสียว่าสงสารอย่าหลงทัน ด้วยคำว่าลา ก่อน
ก็เอ้ยก็
แม่ดาและโคกนอง มื้อนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงเฮากินกินตำกันมีตำบักหุ่งหมกหัวกะคุยขาถอนหายใจดังนักนักไม่ค่อยใจ น้องสิไป บอกให้คอยเข้าไปไปเอาของพวกให้ปาสะก่อน ตา
ลองไฟนะ
ใจหอน
ขากลับรถเกิดยางหัวแหกลงแกงหัวเลยกาเลยฮะวันแห้งหัวลงทุ่มครึ่งปากหาลุ่มพื้นเปิดกะโลทองปากหัวไหลมาหอดทำคนตรงทำเปียกมาโอ้หัว
แม่
ปากป้าป้าไปได้เลยหายาหัว
ขากลับรถจากยางหัวเลยหัวหัวหัวเลยกะเลยฮะเฮ็ดแห้งอยู่จากทุ่มครึ่งพื้นหนาเลยรีบเลยกัน เราไม่ทัน
โมโห
หกหัว ดีมากเลย
อันนี้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเสื้อขาว
สวัสดีท่านผู้ชม
เสื้อขาวนี่เป็นท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูคอนเสิร์ต
สุดยอดเลยคนนี้
ระยะทางมันก็ไกล
โอ้เคลียร์เท่าสาวพ่องนะอิน
สี่ห้า
ทางสัวสิฮอดเฮือนเฮา คนไว้หลาย โหอยู่ดอกใส่เอาใส่เอา เทิงสิหา รถเฮากะห่างจุงมาหมากะเฮา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ยเนาะ อ๋อผมพวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหนาหัว
อ๋อผมหัวเข้าไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยได้มาหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหงลงเลยหัวเลยกะเฮ้ฮา
รถ เลยฮะเปิดแท่งของ
เบิดแท่งออกคึบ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 กะโต๊ะคำหาดหัวอะไรมาหอดคำ
ฟ้า หาดหัวอะไรมาหอดทำก็ต้องทำ
คำหมดเท้าโอ้
โอ้
หัว อ๋อผมหัวเข้าไปฝากป้าป้าหน้าเลยให้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหงลง
ไปล่าเลยหนาหัว หัวแหงลงทั้งหัวเลยกันเลยฮะเปิดแท่งของเพื่อฟังทำ
เบิดแท่งคึบคึบคึบ คึบคึบคึบกะโต๊ะคำหอดหัวอะไรมาหอดคำฝนตกคำหำหัวเปียกหัวหัว
ก็ต้องทำ โอ้